อ้าว
ครับ
เพื่อน ลูกแฝดลูกแฝดอ่ะจีจีจีต่อยวันที่สามสิบอ้อมน้อยทั้งสองคนน่ะ
วันนี้ วันที่สามสิบ ทุกวันนะผมจะให้มาสอนลูกเตะ
ให้อะไรเรื่องให้วิชาอะไรลูกไปยัง
วันนี้ผมให้ลูกเตะเพราะเขาเตะ มันเตะมันแค่เตะไปแปะไปแปะมา วันนี้ผมสอนลูกให้เตะหนักเตะคนเตะให้เจ็บ
อืมเตะยังไงเตะให้เจ็บเตะยังไงเตะให้เขายุบ
ผมสอนเตะให้ยังไงยืนยังไง ยืนให้เตะเตะให้เจ็บ แล้วไม่มีให้ถอย เริ่มตั้งแต่วันนี้แล้วถามมันดูว่ามึงไปถามมันดูนะแว่น ว่าพ่อรองสอนยังไง
อู้คนลุก
เออกูสอนมันวันนี้
อยากเห็น
เออ เป็นเป็น
อยากเห็นแฝดเตะเหมือนวันฉลองคือสมัยก่อน
เป็นแล้วเริ่มเป็นแล้ว
เริ่มเลยใช่ไหม
มวยขวากันได้ละมวยซ้ายยังไม่เท่าไหร่มวยซ้ายเวลามันเตะมันเตะเนี่ย เนี่ย
อืมอืมอืม
มันชอบเตะยังยังไม่ถึงมันไปแล้ว
อืม
แค่เตะแค่ยกขาขึ้น
มันมันโบนัสคือแต่ก่อนเนาะโบนัสคือวันฉลองเตะเนาะ
มันมันมันแก้ได้อยู่ มันก็ยังเด็กอยู่ มันแก้ได้หมด
อืม
นะครับสอนไปแล้วมึงลองไปถามดูว่ากูสอนอะไรบ้าง มันเตะดีกว่าเดิมเยอะ สอนลูกตวัดก้านคอย มึงลองถามว่ากูสอนให้กี่อย่างวันนี้
อืม
แล้วกูจะสอนถึงสิ้นเดือน วันไหนกูมากูจะให้ไปกับกูก่อน
อ๋อ
สอนให้ยืนยังไง วันนี้สอนสามคนมีเพชรเดือด คนอยากได้คนไหนอยากได้วิชาของผม ไม่ใช่ว่าเห็นผมเล่นๆนี่ผมบอกคำเดียวผมไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดานะครับ
พูดเรื่องประวัติแล้วมันยาว
สายอันธพาลไม่ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะฉายานี้นะ
อ่าเอามึงลอง แว่นลองไปถามดูว่าพ่อลองสอนยังไงมือนี่เด้อ
โอเคเดี๋ยวกูไปถามลูกดูเดี๋ยวไปถามลูกดูเพื่อน
ทั้งสองเลย อ่า อ่ามึงลองดู
อ้าวสวัสดีครับ ใครนี่
พันเอกครับ
พันเอก อ๋อพันเอกวันนี้ได้ได้วิชาอะไรจากพ่อหลอง
ลูกเตะครับ
ลูกเตะ เตะเตะแบบไหน ลูกเตะการเตะที่ทำไงถึงจะเตะนักใช่ไหม อ่าพ่อหลองสอนสอนสอนว่าไง
เตะบิดแข้งครับดีดเข้าไปเก่งเก่งขาไป
อ่า อืม อ่า แล้วเป็นไงทำทำได้ยังจำได้ปะ
ได้
อ่าเอาไปใช้ สอนลูกเตะแล้วก็มีลูกลูกอะไรอีก
เตะก้านคอ
ตวัด อ่าตวัดการคอแม่นบ่ แต่แต่พอร้องตวัดการคอเก่งจริงนะ อ่าแม่นบ่ ยืนระยะใกล้เนี่ยวันฉลองเนี่ยจะตวัดขึ้นก้านคอได้เลยนะครับ ถ้าใครเป็น เอฟ ซี วันฉลองเนี่ยจะเห็น ปอต้องไปย้อนดูพวกคลิป ที่พ่อหลองต่อยสมัยก่อนเออแล้วปออยากได้วิชาอะไรจากพ่อหลองปอ หาเขาหาพ่อหลอง รู้ป่ะ เออต้องปอต้องกล้าถามพ่อหลองอยากได้วิชาอะไรจากใครก็ช่างรุ่นพี่ในค่ายเหมือนกันปอต้องก้าวเขาหาเขา นะ อาจารย์บลุกเออมวยไทยบ่มีที่สิ้นสุดนั่นแหละแล้วถึงวันที่สามสิบปอก็ต้องเอามันออกมาใช้ให้ได้นะ อ่ะฝากแฟนคลับ เอฟ ซี หน่อย
ฝากแฟนคลับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เต็มที่ครับ
ที่ครับ ต่อยให้ใครวันที่สามสิบต่อยใคร
จงอางดำครับ
เปลี่ยนแล้วต่อยกับนักสู้นักสู้
อ้าวแม่นเลย
อ่านักนักสู้บ้านแลมบ้า อ่า แต่ต่อยกับนักสู้บ้านแลมบ้านะฝากเป็นกำลังใจให้ พันเอกด้วยครับ แล้วก็มีทั้งพันเอกพันโทพันโทนี่จะชกกับ อ่า ตีเล็กมอรวมใจเพื่อนนะครับฝากเป็นให้กำลังใจให้ลูกชายผมด้วยครับ ตีเป้าเสร็จปั้มเสร็จครับ แล้วก็มาสปีดเอาแรงเอากำลังครับพันเอก โอ้ร่างกาย ร่างกายครับร่างกายเป็นไงบ้างครับอันนี้ใครเนี่ย
พันโทครับ
ฮะ
พันโทครับ
พันโทครับโอ้ร่างกายเป็นไงตอนนี้
เต็มร้อยครับ
จะเปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยครับ
ร้อยแล้วอ่าเหลืออีกตั้งสองอาทิตย์เด้ ไว้ถึงวันต่อยดีจะวันจะวันเนอะ เร่งๆกับประมาณสิบวันเนาะ แม่นปะ เร่งๆกับประมาณอีกอีกประมาณสิบวันนะครับพันโทนี่จะจะชกกับต่อยใครนะบัก
ตีเล็ก
ตีเล็กมอรวมใจเพื่อนโอ้ ร่างกายก็ตอนนี้ก็ เกือบจะร้อยแล้วนะครับหรือว่าเต็มร้อยนะครับเจ้าตัวก็บอกว่าเต็มร้อยแล้วครับวันนี้เป็นไง พ่อหลองเห็นว่าพ่อหลองสอนสอนวิชาสอนลูกอะไรให้
ลูกเตะ
ฮะ
ลูกเตะ
ลูกเตะลูกเตะแบบพ่อหลองเตะยังไงเตะให้นักแม่นป่ะ อืมนั่นแหละ เราอยากได้วิชาอยากได้อะไรจากพ่อหลองนี่พ่อหลองไม่ธรรมดาเด้ นะ ใส่อันตรพานไม่ได้มาพ่อโชคช่วยได้ฉายา เตะยังไง ให้นักแม่นบ่แล้วก็ลูกไหนอีก
ลูกการคอ
ลูกเตะกันคอ อืมนั่นแหละฝึกทุกวัน ถามให้พ่อหลองสอนทุกวันน่ะ รู้ป่ะแล้วไฟนี่ก็เอามาใช้เด้อ เออ อ่าฝากแฟนครับ เอฟ ซี พันโทหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สามสิบนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน โอเค